ก็สวัสดีครับ อยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธี Full Team นะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ส่วนใครที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ คือไม่ต้องห่วงครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อะไรที่ผมตอบได้ผมตอบนะครับ อะไรที่ผมตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับ ไม่รู้ทำไม่ได้นะครับ ก็ทำ YouTube ก็ไม่ได้หวังรายได้ไม่ได้หวังอะไรครับ เพราะมีรายได้ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีคอมเมนต์เข้ามาไม่ต้องห่วงครับ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ก็การทำ full team นะครับ อันดับแรกเนี่ย การซื้อนักเตะเข้าทีมเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อเป็นการ์ดขาวกับการ์ดฟ้าให้ครบทุกตัวก่อนนะครับ ให้ซื้อนักเตะการ์ดขาวกับนักเตะการ์ดฟ้าภายในทีมที่เราจะ full team เนี่ยให้ครบทุกตัวก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าเราไปซื้อนักเตะการ์ดทองเลยเนี่ย มันจะทำให้เรตติ้งทีมเรามันสูงขึ้นนะครับ พอเรตติ้งทีมเราสูงเนี่ย นักเตะค่าพลังต่ำๆนะครับ ที่ต่ำกว่าเรตติ้งทีมเราเนี่ย มันก็อาจจะออกมาให้ซื้อยากขึ้นนะครับ อย่างสมมุติเรตติ้งทีมเรา แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง เนี่ย นักเตะค่าพลังสัก เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เนี่ย มันก็เริ่มจะออกมาให้ซื้อยากแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ซื้อการ์ดขาวกับการ์ดฟ้าให้เต็มทีมก่อนนะครับ ใครที่ทำ full team นะครับ ที่อยากเอาแบบเป๊ะๆเลยนะ อยากแบบมีทุกตัวภายในทีมเลยนะ ให้ซื้อการ์ดขาวกับการ์ดฟ้าให้ครบทุกตัวก่อนนะครับ การ์ดทองมันไม่ได้ยากครับ ไปไล่เก็บเอาทีหลังครับ เพราะว่าพอเรตติ้งทีมเราเนี่ยสูงขึ้นไปแล้วเนี่ย มันยังไงก็ออกมาให้ซื้อนะครับ การ์ดทองมันมันไม่ได้ยากนะครับ ก็ถ้าจะทำก็ซื้อนักเตะการ์ดขาวกับการ์ดฟ้าก่อนนะครับ คือแล้วจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า นักเตะเนี่ยมันจะออกมาให้ซื้อหรือไม่ออกมาให้ซื้อนะซุปเปอร์สตาร์นะ ค่าพลังสูงๆนะ มันไม่ได้อยู่กับเล่นอยู่ดิวิชั่นไหนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ อยู่ที่เรตติ้งทีมล้วนๆครับ ถ้าสมมุติว่าเรตติ้งทีมผมต่ำนะ แต่ผมเล่นอยู่ดิวิชั่นสูงนะครับ สมมุติว่าในทีมผมมีการ์ดทองตัวเดียวนะ ที่เหลือเป็นการ์ดขาวหมด แล้วทีมผมสักประมาณสองดาวเนี่ย แต่ผมเล่นอยู่ลีกสูงสุด นักเตะการ์ดทองมันก็ออกมาให้ผมซื้อยากนะ ไม่ออกมาเลยแหละ ผมว่านะ ถ้าสองดาวนะ ถึงจะเล่นอยู่ลีกสูงสุดนะ แต่ถ้ากลับกันนะครับเรตติ้งทีมผมสูงอย่างเงี้ยเรตติ้งทีมผมห้าดาวเนี่ย นะเรตติ้งทีมเก้าสิบห้าเนี่ยของผมอะ ผมจะลงไปเล่นดิวิชั่นต่ำสุดนะครับยังไงนักเตะการ์ดทองมันก็ออกมาให้ผมซื้อนะครับ คือหน้าตลาดซื้อขายนี้คือผม ซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วตัวหนึ่งนะครับนักเตะการ์ดทองนะครับ ก็นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น จะ full team ก็ทำแบบที่ผมบอกนั่นแหละครับ ดูเรตติ้งทีมไว้นะครับ ประคองเรตติ้งทีมไว้นะครับถ้าต้องการนักเตะ stat ประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเนี่ยเรตติ้งทีมเราก็ อย่าพึ่งให้มันพุ่งขึ้นไปแปดสิบนะครับประคองเรตติ้งทีมให้มันอยู่ สัก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยครับเรตติ้งทีมก็ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เก้าสิบห้านะครับเรตติ้งทีมผมนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ